สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่ TFT Patch ใหม่ สิบสามจุดหนึ่งสี่ ประจำ TFT Set เก้า นะครับ โดยวันนี้ครับจะเข้าในวันที่ สิบเก้า นะครับ ที่เป็นวันพุธที่จะถึงนี้ในประมาณ สอง วันนะครับ นับจากวันที่ลงคลิป นั่นหมายความว่านะครับ ถ้าใครเจอแบบของประจำใน patch นี้นะครับและต้องการรีบอัพ rank ก็รีบซะนะครับ เพราะว่าใน patch นี้นะครับถือว่าเป็น patch ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ TFT Set เก้า นะครับเคยมีมาเลย เพราะแบบมันเป็น patch ที่ สอง ใน patch นี้ครับมีอะไรน่าสนใจเยอะมากๆ เรามาดูที่ระบบของเกมก่อนนะครับ ระบบประตูมิตินะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ประตูมิติถึง สี่ อย่างก็คืออะไรนะครับ ก็คือ Nox Kraya Nox Kraya นะครับ จะเป็นประตูมิติของ Noxus ที่คือทุกครั้งที่คุณเลือก Augment จะมีบ่อแดงๆนะครับ เกิดขึ้นตามบอร์ดของคุณ พอเราวางตัวละครไปในบ่อนั้นนะครับ ก็จะมีไอเทมขึ้นมา เป็นไอเทมที่เหมาะกับตัวละครตัวนั้น จะมีการเหมือนกับแก้บั๊กนะครับ ก็คือการเอา Augment ที่ชื่อว่า What the Forge นะครับ ออกไปเลยเวลาที่คุณได้ประตูมิติ Nox Kraya เพราะว่าเหมือนจะมีการบั๊กเกิดขึ้น What the Forge นะครับ ก็คือเปลี่ยนไอเทมทุกอย่างให้กลายเป็น on ไปเลยนะครับ คุณจะไม่สามารถมีไอเทมปกติได้เลย ก็มีการออกไปก่อนนะครับ เหมือนจะเป็นการแก้บั๊ก ต่อมานะครับ เป็นการ rework ประตูมิติอันเก่าก็คือ Petrificed Forest นะครับ เปลี่ยนจากตอนแรกเป็นแค่บวกเลือดตัวละครแค่นั้นเลย เป็นนะครับ ก็คือทุกคนนะครับจะเริ่มเกมมาด้วยมี component นะครับ Anvil สาม อัน ก็คือเป็นแท่งตีเหล็กนะครับ ได้ชิ้นส่วนไอเทมชิ้นเล็กๆ สาม อันนะครับ เอาไว้แบบผสมไอเทมที่ต้องการต้นเกมได้เลย อย่างน้อยคือการันตี หนึ่ง ชิ้นเลยนะครับ ที่คุณสามารถแบบเอามาผสมกันได้ ยังไม่นับพวกไอเทมต่างๆ ที่ได้จากการตี creep ปกติ นั่นหมายความว่าต้นเกมนะครับใน map Petrificed Forest อาจจะมันขึ้นก็ได้ มีการ buff นะครับในประตูมิติ Warlord Palace ก็คือจะเปลี่ยนรอบ สี่จุดเจ็ด นะครับ เป็นสู้ไก่ จะเปลี่ยนเป็นเลือกแบบเป็นสมบัติมังกร หรือคือแบบเป็นร้านค้าให้คุณสามารถเลือกชุดไอเทมที่ต้องการได้ การ reroll นะครับหรือว่าการ refresh ร้านค้าอันนั้นนะครับจะใช้ตังค์แค่ หนึ่ง บาทแล้วเท่านั้น จากตอนแรกนะครับใช้ สอง บาทเลยทีเดียว ต่อมานะครับก็คือการ rework อันที่สองนะครับก็คือ Yuumi Zoom Zone เปลี่ยนจากนะครับตอนแรกกลายเป็นแค่ overtime นะครับจะเกิดขึ้นเร็วขึ้น เป็นแค่แบบสู้แค่ ยี่สิบ วินะครับก็ติด overtime แล้วแบบที่จังหวะที่ทุกคนมันจะรีบตีกันอะเปลี่ยนจากอันนั้นนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยหนุกมั้ง เป็นเวลาคุณซื้อ อี เอ็กซ์ พี นะครับจะได้มาเพิ่มอีก สอง อี เอ็กซ์ พี ไปด้วยทำให้นะครับการ fast เจ็ด fast แปด fast เก้า อาจจะเป็นอะไรที่ทำง่ายขึ้น โดยเฉพาะถ้าคุณมี Aurelion Sol ก็จะสามารถรีเอาเวลได้ด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณเจอประตูมิติยูมิอาจจะรีบไปเล่นตัวละคร สี่ บาท ห้า บาท แทน comp reroll ดีกว่า อาจจะคุ้มกว่าหรือเปล่าก็ต้องมาดูกันนะครับ เรื่องของประตูมิตินะครับมีประมาณแค่นี้ต่อมานะครับเป็นเรื่องของระบบตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุด ใน comp เรมาเซียนะครับจะมีการบอกว่าตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุด จะกลายเป็นตัวละครหัวหน้าเมเทพทองใช่ไหมครับแล้วก็มีแบบมียอร์เดนยอร์เดนที่แบบแข็งแกร่งที่สุด จะได้แบบเป็นตัวละครสี่ดาวชูริมาที่แข็งแกร่งที่สุดจะเป็นการจุติเขานะครับจะมีการเปลี่ยน keyword นะครับก็คือตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับจะนับจากไอเทมแต่ก่อนมันจะเป็นแบบเป็นจำนวนดาวราคาไอเทมไล่ลงมามันจะอาจจะอาจจะงงนะครับกลายเป็นว่าปัจจุบันนะครับตัวละครที่มีไอเทมเยอะสุดจะถือว่าเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุด และถ้ามีไอเทมเท่ากันจะนับตัวละครที่เพิ่งใส่ในบอร์ดล่าสุด เช่นนะครับหลังจากนี้ถ้าคุณมีป๊อปปี้สามดาวของเต็ม และคุณแบบมีทิตาน่าสามดาวของเต็ม แล้วคุณแบบมีตัวละครสามดาวอีกตัวหนึ่งอ่ะมันจะติดเป็นยอร์เดอร์สี่ดาวใช่ไหมครับถ้าคุณเอาป๊อปปี้นะครับออกจากบอร์ดไปลง bench และจับเข้าใหม่ป๊อปปี้ก็จะเป็นตัวละครสี่ดาวเพราะว่าเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดถ้าทิตาน่านะครับเป็นสามดาวต้องการให้มันเป็นสี่ดาวก็เอาออกจากแบบแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับไม่ได้ขายทิ้งนะเอาออกไปวางใน bench แล้วก็เอามาใส่ใหม่นะครับทิตาน่าก็จะกลายเป็นตัวสี่ดาวเอาไว้กันนะครับเวลาแบบบางครั้งตัวละครที่แบบจะให้เป็นตัวละครสี่ดาวอะไรพวกนี้มันแบบคือมันเสมอกันแล้วแบบมันให้ตัวละครที่คุณไม่ต้องการนะครับเป็นการแก้ที่ดีมากๆต่อมานะครับก็คือ Loot System นะครับหรือระบบการแจกของทั่วไปน้องหินนะครับหมาป่าแล้วก็ไก่นะครับจะการันตี drop orb นะครับอย่างน้อยสอง orb แล้วนั่นหมายความว่าคุณอาจจะได้เป็นตังเป็นตัวละครเป็นไอเทมนะครับก็ว่าไปต่อมานะครับก็คือ Mana Leak ส่วนตัวผมมันชอบเรียกว่าการใบ้ mana แต่หลักๆนะครับมันคือการเพิ่ม mana ฝั่งตรงข้ามให้ skill ช้าขึ้นนะครับจะเป็นนะครับเพิ่ม mana ที่ต้องใช้นะครับจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเท่านั้นนะครับตัวละครที่จะโดนหลักๆก็จะเป็นพวกอาริ skill มีการ mana leak ฝั่งศัตรูมีเฟยอร์ดนะครับเฟยอร์ดสามทำการ mana leak แล้วก็แบบมีชาวนะครับไอเทมที่สามารถเพิ่ม mana ศัตรูได้ครับต่อไปนะครับก็คือ Training Dummy นะครับมีการเพิ่มพลังโจมตีให้กับ Dummy นะครับห้าสิบและคนอาจจะงงนะครับว่ามันจะ buff damage ของ dummy ทำไม เป็นเพราะคลิปล่าสุดผมหรือเปล่าคำตอบนะครับก็คือเวลาคุณหยิบ augment เดียวกันที่ผมหยิบก็คือ Wandering Trainer นะครับที่มันจะทำการสุ่ม emblem ให้กับตัว dummy นะครับสามอัน มันจะมีบางครั้งนะครับที่คุณได้ Dead Eye แล้วถ้าคุณมีพลังโจมตีนะครับ Dead Eye ก็จะ proc ไปด้วย นั่นหมายความว่านะครับถ้า dummy ได้เป็นตา Dead Eye ปั๊บพอถึงเวลาที่กำหนด dummy นะครับก็จะทำการยิงเป็น Dead Eye ใส่ศัตรูที่มันเป็นเป้าหมายด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้แปลว่า dummy มันสามารถโจมตีได้นะครับแค่มันเอาไว้เพื่อแค่ Dead Eye อย่างเดียวเท่านั้นเลยครับเวลา dummy เป็น Dead Eye นั่นเองเรามาดูที่เผ่าและคลาสกันนะครับ เผ่าและคลาสมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ มาเริ่มที่อันแรกนะครับ ดาคินหรือคือของเอท็อกคนเดียวนะครับ มีการลดเวลาเกิดใหม่นะครับ จาก ห้า วิเหลือแค่ สี่ วิ เวลาเอท็อกตายนะครับ มันจะเป็นดาบก่อเพื่อน แค่เพื่อนร่วมทีมนะครับที่ถือดาบเอท็อกเนี่ยที่มันตายไปก่อนเนี่ยครับรอดแค่ สี่ วิเอท็อกนะครับก็จะเกิดใหม่ได้แล้ว เดมาเซียครับมีการเพิ่มเกราะแล้วก็กันเวทนะครับจากตัวละครที่ยืนใกล้กับตัวละครถือไอเทมแสงนะครับที่เดมาเซีย ห้า เจ็ด แล้วก็ เก้า นะครับหลายๆคนเล่นแค่ สาม เดมาเซียเอง ก็เลยบอกว่านะครับ buff นี้จะช่วยให้เราสามารถเล่นเดมาเซีย ห้า เจ็ด เก้า ได้ดีมากขึ้น โอเทแคสสี่นะครับจะทำการลด damage นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์จากตอนแรกนะครับลดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นพิดโอเวอร์นะครับมีการแก้นิดนึงก็คือตัวละครไดโนเสาร์นะครับน้อง T-Hex จะลด damage ที่พ่นได้น้อยลง แล้วก็จะลด damage นะครับที่พ่นออกมาแล้วก็ T-Hex นะครับพอเริ่มรอบปุ๊บจะไม่สามารถรีบขายเพื่อเอาตังค์ได้แล้วนะครับต้องรอเหมือนกับแป๊บหนึ่งตอนที่มันแบบอัปเดต stat แล้วนะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับเหมือนกับเราชนะมา T-Hex เป็นแบบเป็น สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อย่างนี้ เริ่มกลับมาบอร์ดปุ๊บเราสามารถรีบขาย T-Hex ได้แล้วก็ได้ตังค์ไปเลยทันทีนะครับหรือบางครั้งก็รีบขายเกินไป มันยังไม่นับก็เป็น bug แล้วคุณก็ขาดทุนไป ก็เลยมีการแก้ bug นะครับก็คือถ้ามือจะขายก็รอแป๊บหนึ่งให้เกมมาอัปเดตก่อนอย่าเพิ่งรีบขายนะครับ มีการ buff Rogue นะครับ อย่าเพิ่งตกใจครับ ใน patch นี้จะมีการ nerf ตัวละคร carry Rogue นะครับ เกือบทุกตัวเลยทีเดียว แต่ Rogue นะครับเหมือนกับ buff มาเพื่อให้ได้ Rogue สี่ซะมากกว่า เพราะว่าคนไม่ค่อยไปกัน มีการเพิ่ม damage นะครับเลือดไหลของ Rogue สี่นะครับตอนที่ไปตีครั้งแรก แล้วก็มีการเพิ่มนะครับ Rogue นะครับจะทนต่อ ซี ซี หลังจากที่ทำการ dash ไปนะครับ แล้วก็ตัวละคร Rogue นะครับจะไม่ถูก cancel dash ถ้าแบบโดน ซี ซี อะไรต่างๆนะครับหรือว่าโดนอะไรก็ตามที่ไม่สามารถทำการเคลื่อนไปแนวหลังของฝั่งตรงข้ามได้นะครับ Rogue จะเล่นได้ดีขึ้น ไม่ต้องเป็น Rogue สี่ก็ได้ครับ Rogue สองก็เก่งแล้ว หลังจากที่แบบไม่โดน ซี ซี อะไรพวกนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับตัวละคร Rogue จะมีโดน nerf ไปด้วยให้แบบเป็นข้อใช้จ่ายในการได้ buff มา มี Shadow Eye ครับเพิ่มระยะเวลาโล่ที่ได้นะครับเป็น สิบห้า วิครึ่งเกมกันเลยทีเดียว แต่ว่านะครับต้องทำการได้รับ damage หรือว่า proc damage นะครับถึง สิบ รอบแทนโดนตีหรือว่าโดนโจมตีนะครับสิบ รอบแทนจากตอนแรกเป็นแค่ แปด และมีการแก้ bug นะครับก็คือ damage ทุกอย่างนะครับที่ Shadow Eye ทำจะถือว่านับเป็นของ stack Shadow Eye แล้วให้ครบ สิบ มันจะมีอย่างเกวนนะครับที่เวลาพุ่งและใช้ skill ฉับๆๆมันฉับๆๆสามรอบ แต่ว่าบางครั้งนะครับมันนับแค่รอบเดียวทำให้ stack Shadow Eye นะครับติดช้าลง ก็เลยมีการแก้ bug ไปนะครับบีสเลเยอร์โดน nerf ครับผมมีการลดจำนวนดูดเลือดที่ได้ แล้วก็ขั้นต่ำนะครับของ damage ที่จะติดกลับมาแค่ หกสิบ แล้วครับนั่นหมายความว่าตัวละคร Slayer อย่างเซตอย่างเกวนอย่างเอท็อกอาจจะเล่นได้ดีน้อยลง แต่ว่าส่วนมากนะครับค่อนข้างเก่งอยู่แล้วแหละ ต่อมาเป็น Strategist ครับมีการโดน nerf พลังเวทกับ สอง ตัวละครแถวหลังนะครับที่ได้ เพราะตัวละครอย่างลักอย่างทีโมอย่างทาริยานะครับเวลาอยู่ comp กับพวก Strategist แม่งโกงเกินมากๆ เทคโนโลยีนี่นะครับหรือว่าเผ่าพิเศษของไฮเบอร์ดิงเกอร์มีการแก้ bug นะครับก็คืออัปเกรดที่ชื่อว่า Mechano Swarm นะครับจะทำการเผาได้อย่างถูกต้องแล้วเมื่อทำการอัปเกรดซื้อซ้ำกัน สอง รอบ สาม รอบ แต่ก็มีการลด damage ไปด้วยนะครับเอาไปชดใช้ไป ต่อมานะครับ Void Void สาม Void หก Void เก้านะครับจะถูกปรับแต่งหมดเลยก็คือ Void สามนะครับเสกลูกออสมาจะมีการลดเปอร์เซ็นต์นะครับพลังโจมตีพื้นฐานไปหลังจากที่แบบค่อนข้างเก่งพอสมควรแถมมีโล่เอาไว้แทงด้วย แล้วก็เป็นตัวละครที่เพิ่มเข้ามาด้วย มีริเฟโลนะครับได้รับ buff สองแพ้ติด มีการเพิ่มเลือด แล้วก็มีการเพิ่มพลังเวทของตัวเองนะครับ เหมือนกับดาวพยายามให้วอยหกนะครับกลับมาเล่นได้ดีมากขึ้น ต่อมานะครับเป็นบารอนได้รับเพิ่มเลือดไป เหมือนกับบารอนตอนนี้เริ่มแอบอ่อนลงนิดนึงพอเกสันนะครับโดน nerf มาปั๊บวอยก็แอบเล่นยากขึ้นนะครับเพราะว่าเหมือนกับบางครั้งคุณไม่ได้ไปบารอนตลอด แล้วก็บางครั้งนะครับคุณไปบารอนก็ต้องมีดาวในตัวละครในทีมเยอะด้วยบารอนนะครับถึงจะเก่ง ก็เลยมีการเพิ่มเลือดพื้นฐานนะครับไปจำนวนหนึ่งมีการ buff Bruiser นะครับที่ Bruiser สี่ Deadeye หกนะครับแล้วก็ Juggernaut สี่ มีการ buff ต่างๆ นานาเข้าไป มีการ nerf mod ของซอนนะครับ Robotic Arm อันที่แบบทำให้ตีเบิ้ลนะครับ โอกาสที่จะตีเบิ้ลจะเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเท่านั้นครับ แต่ว่าเซริจะมีการแก้ bug ให้สามารถเข้ากับ Robotic Arm ได้ดีขึ้นด้วยครับ เรามาดูที่ตัวละครแชมเปี้ยนกันดีกว่าครับคาซิโอเปียครับ mana สูงสุดเหลือแค่ สามสิบ เท่านั้น ถึงแม้ว่านะครับ mana จะน้อยอยู่แล้ว แต่ว่า skill ของนางครับมันจะดีเวลานางใช้ skill ซ้ำสองรอบ ถึงแม้จะเป็น Invoker สองนะครับแค่ mana สี่สิบ ก็ไม่พอก็เลยเหลือแค่ สามสิบ นะครับ แต่ว่าก็โดน nerf พลังเวทของ skill นะครับลงไปด้วย จะได้เป็นตัวละครนะครับถือของที่ดีขึ้นนิดนึง หลังจากที่ปัจจุบันนะครับคาซิโอเปียแบบ มันมันมันควรเป็นตัวละครถือ blue buff อะครับแต่ตอนนี้ครับคาซิโอเปียนะครับถือ blue buff จะเหลือ mana แค่ ยี่สิบ เท่านั้น ซึ่งน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมมากๆ จินนะครับโดน nerf โบนัสเอลเนียนะครับที่จะเพิ่มพลังโจมตีจาก สามสิบเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าจิน สอง ดาว ต้นเกมมีเอลเนียสามอะไรอย่างนี้แม่งโกงมากๆ เก่งเกินเบอร์ โชกานะครับหลังจากที่โดน nerf เยอะเกินไปใน พี บี อี นะครับปล่อยมาปั๊บก็มีการ buff กลับมานะครับมีการเพิ่มเลือดจากที่ทำการกินได้ แล้วก็มีการเพิ่มความแรงนะครับของ skill กัดอีกด้วยทำให้โชกานะครับสามดาวอาจจะน่าเล่นมากขึ้น มอสฮานะครับวอยหนึ่งบาทอีกแล้วก็ได้ buff มานะครับได้รับ buff เยอะด้วย skill นะครับจะแรงขึ้นและตัวละครนะครับที่มีโล่เวลาโดน skill มอสฮาจะโดนลดโล่นะครับมากขึ้นไปเลย จะทำการลดโล่นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของโล่ที่มีเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าโคตรดีมากๆ อาจจะเป็น meta มอสฮา hyper roll กับโชกา hyper roll นะครับก็เป็นได้ เอาแบบโชกาสามดาวมอสฮาสามดาวแล้วแบบไปต่อเป็นวอยหกอะไรอย่างนี้ แล้วก็ Sorcerer อีกตัวนะครับนอกจากมอสฮาก็คือโอเลียนามีการ rework ครับแต่ตอนแรกครับจะให้โล่แล้วก็โล่จะระเบิดกับตัวละครตัวนั้นนะครับจะกลายเป็นว่าโอเลียนานะครับจะให้โล่กับตัวละครที่เลือดต่ำสุด และจะทำให้การโจมตีนะครับครั้งต่อไปของโอเลียนานะครับแรงขึ้นเป็นพลังเวทคล้ายๆกับลักใน TFT Set ห้า ก็คือมันเอาไว้เวลาแบบโอเลียนานะครับเลือดน้อยแล้วมาให้โล่ตัวเองแล้วโล่ก็ระเบิดใส่ลมมันไม่โดนใครเลย ก็เลยแก้ไปนี้นะครับโอเลียนาจะให้โล่ตัวละครที่แบบเป็นตัวแท้งเพราะแบบมันจะใกล้ตาย แล้วก็ทำให้โอเลียนาครับการโจมตีครั้งต่อไปแรงขึ้นด้วย ซึ่งถ้าเป็น Sorcerer สี่ หก แปด การโจมตีนะครับก็จะแรงขึ้นเยอะทำให้โอเลียนาครับไม่ได้เป็น bot trade ต่อไปแล้ว หรือคือเราอาจจะใส่โอเลียนาเพราะว่ามันมีประโยชน์จริงๆแล้วก็ได้ ไม่ได้ใส่แค่แบบต้องการ Sorcerer ตัวหนึ่งอะไรแบบนี้เกะกะเวียโก้ครับมีการโดน nerf stab damage ไปนะครับหรือคือตอนที่ทำการแทงมีการโดน nerf มานิดนึง แต่ก็อย่าลืมนะครับโลกมีการได้ buff แล้วก็ชาโดว์ไอนะครับมีการได้ buff นิดนึงทำให้เวโก้นะครับต้องโดน nerf ไปด้วยซามิล่านะครับก็มีการลด mana เหลือแค่ สามสิบ แต่ว่าก็ต้องแลกกลับมาที่ skill นะครับจะเบาขึ้น อาจจะเป็นการทำให้ซามิล่านะครับเป็นตัวละครที่เน้น skill รัวๆ skill นะครับแต่ละครั้งจะทำการเจาะเกราะกายภาพนั่นหมายความว่าถ้าซามิล่านะครับใช้ skill รัวขึ้นก็จะทำการเจาะเกราะได้ดีขึ้นด้วย เอาไว้เล่นกับพวกน้องซัดต้นเกม เอาไว้เล่นกับพวก Challenger ต้นเกมก็ถือว่าดีมากเลยนะเรเนตันนะครับมีการ buff ที่ดีมากๆก็คือพี่แกจะทำการหวด skill เร็วขึ้นเรเนตันตอนใช้ skill ครับจะทำการง้างนิดนึงแล้วก็ทำการหมุนรอบตัวโดนตัวละครอะไรบ้างก็ทำการ heal เพิ่มเข้าไปไอ้ตอนง้างเนี่ยครับมันตายบ่อยมาก คือแบบกำลังจะง้างปุ๊บศัตรูรอบรอบตัวปุ๊บจะได้ heal แบบเกือบครึ่งหลอด แม่งตายก่อนเพราะว่าแม่งง้างนานครับทำให้ตอนนี้นะครับได้รับ buff มาพี่แกนะครับจะก้าวแขนเยอะขึ้นจะทำการหวดเร็วขึ้น ถือว่าน่าสนใจนะครับเรเนตันได้ buff คาซิโอเปียได้ buff อาจจะเป็นตัวละครชูริมาต้นเกมที่เล่นได้ดีขึ้นก็เป็นได้ ต่อมาตัวละคร สอง บาทครับแอดจะมีการเพิ่มความแรงของ skill ครับที่ผ่านมา ผมชอบแซวว่าใครเอาของไปให้แอดเนี่ยถือว่าโคตรเสียดายกูเองด้วยเพราะว่าแอดมันกับใส่ของแล้วแบบมันไม่ค่อยคุ้มครับมันจะค่อนข้างเบาอยู่ดี ใส่กุนซูก็ไม่คุ้ม ใส่ของแรงก็ไม่คุ้ม ใส่อะไรไม่คุ้มเลย เป็นตัวละครถือของไม่ได้เลย เป็น trade bot แล้วก็เอาไว้ซีซีนิดนึง ปัจจุบันนะครับมีการเพิ่มโบนัสพลัง skill ของแอร์แล้วนะครับ อาจจะเป็นแอร์ริโลก็เป็นได้ใครจะไปรู้นะครับ จริงนะครับน้องได้รับ buff แต่ว่ามีการแก้นะครับก็คือน้องนะครับจะเหมือนว่าจะไม่ค่อยเข้ากับรูนเฮลิเคนละก็คือจริงนะครับตอนใช้ skill ที่ยิงจรวดรัวๆอาจจะ proc เฮลิเคนแค่อันเดียวหรือว่าน้อยลงนะครับตามที่มีการ nerf มานะครับสีแดงเลย เหมือนกับว่าเขาต้องการให้จริงนะครับไม่ค่อยติดกับกุนซู แล้วก็ติดกับรูนเฮลิเคนนะครับนั่นหมายความว่าอาจจะเป็นอวสานของ comp จิงสามรูนันก็เป็นได้ คือเขาใช้คำว่า now only every other rocket อันนี้อ่ะผมอาจจะงง แต่ว่าเดาว่าอาจจะเป็นแค่ตอนใช้ skill ปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ได้แบบยิงกระสุนธนูกระจายรัวๆจากลูนันเนี่ยมา หกเจ็ด ลูกละอาจจะไม่ได้ยิงกระสุนลูนันแบบรัวๆละอาจจะมาแค่ดอกเดียว หรือกุนซูอะไรอย่างนี้จะนับแค่ครั้งเดียวแล้วนะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจริงนะครับจะเป็นไงซึ่งมันจะเหมือนกับอาร์คชานด้วยนะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันกาลิโอครับได้รับ buff โหดมากโหดมากๆ มีการลด mana สูงสุด มีการเพิ่มนะครับเปอร์เซ็นต์การลด damage ของ skill นะครับที่กาลิโอสามดาว แล้วก็มีการ heal ตัวนะครับแรงขึ้นทุกดาวเลยทีเดียว ซึ่ง buff เยอะมากๆ คาซิโอเปียได้รับ buff กาลิโอได้รับ buff แล้วนะครับ เป็น Evoker ตัวที่ สอง แล้วที่ได้รับ buff อาจจะเป็น meta Evoker ก็เป็นได้ เหมือนกันครับโซลกะตัวที่สามแล้วนะครับที่เป็น Evoker ได้รับ buff นะครับ spell damage นะครับหรือคือกระสุนดาวตกสีเขียวๆครับที่ตกมาก็จะแรงขึ้น แต่ว่านางฮิวเท่าเดิม ปัจจุบันครับโซลกะสองถือว่าค่อนข้างเก่งอยู่ ซึ่งได้รับ buff แบบนี้อีกโซลกะสองนะครับต้นเกมถือว่าเก่งมากๆแน่นอนสเวนนะครับมีการลด mana สูงสุดจะใช้ skill ได้เร็วขึ้น แต่ว่าระยะเวลานะครับจาก หก วิเหลือแค่ ห้า วิเท่านั้น แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เลือดโบนัสตอนใช้ skill ตอนดีดนิ้วก็จะเพิ่มขึ้นด้วยครับทำให้สเวนเป็นตัวละครที่ดีขึ้น หลังจากผ่าน stage สาม stage สี่ไปนะครับไม่งั้นค่อนข้างแทงได้ไม่ดีพอวาวิดได้รับ buff นะครับมีการ buff จำนวนเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับที่ได้ heal ต่อการ on hit นะครับเป็น passive ของวาวิกที่ได้ buff แต่ว่าเหมือนจะมีการ nerf augment ที่จะเปลี่ยนจากตรงนี้กลายเป็น damage อ่ากลายเป็น damage เวทตอนตีแทนนะครับก็คือวาวิกปกติจะเล่นได้ดีขึ้น แต่ว่าวาวิกตอนที่มี augment ฮีโร่ augment เนี่ยอาจจะโดน nerf ลงนะครับ ทำให้นะครับอาจจะเป็น meta วาวิกด้วยก็เป็นได้ เพราะว่าตอนที่ฮิวแรงขึ้นก็สามารถจะสู้ได้นานกว่าเดิมเข้าไปอีก ทีโมครับเอาไว้จริงเป็นตัวละครที่ค่อนข้างใช้กันเยอะใน comp ลักใน comp อาเซียอะไรอย่างนี้นะครับใช้กันเยอะมากๆ ใน comp multicaster แบบโซน่าเวลคอร์ดแบกก็ใช้ทีโมแต่ว่าทีโมนะครับค่อนข้างเล่นได้แบกน้อยลงก็เลยมีการ buff นะครับทีโมสี่ดาวเห็ดนะครับจะแรงขึ้นแค่นั้นเลย เซตนะครับค่อนข้างเก่งเวอร์เกินไปหน่อยผมว่าใส่ ไอ อี ปุ๊บอะไรอย่างงี้แม่งเก่งเกิน มีการ nerf พลังโจมตีสูงสุดไปนะครับแล้วก็มีการ nerf skill นะครับที่เซตสามดาว แล้วก็บวกกับการที่สเลเยอร์โดน nerf เซตนะครับโดน nerf เยอะมากๆ แต่ว่ามีการ buff โลกแต่ไม่รู้ว่าช่วยเซตมากหรือเปล่านะครับเพราะว่าเซตโดนหลายทางเลยทีเดียว ต้องมาดูว่าเซตนะครับจะเล่นได้ดีเท่าที่ควรเหมือนกับที่ผ่านมาหรือเปล่าอาชานะครับมีการ buff skill จะแรงขึ้น และมีการเพิ่มว่าอาชานะครับตอนง้าง skill ตอนที่มาทำการซูมเนี่ยจะไม่สามารถโดนขัดได้แล้ว ไม่สามารถโดนจาวันขัด ไม่สามารถโดนใครขัดได้แล้วนะครับทำให้ก็คือ skill จะออกแน่นอน แต่ว่านะครับจะทำการ nerf การ proc นะครับกับลูนันหรือว่ากุนซูนะครับทำให้คืออาร์คชานจะไม่ได้ยิงแบบธนูกระจาย หกเจ็ด ลูกแล้ว อาจจะยิงแค่ลูกเดียวหรือว่าทำการหารครึ่งนะครับเดี๋ยวต้องมาดูกัน แต่ว่าอาชานะครับยังไงส่วนมากเน้นยิงตัวละคร backline ฝั่งตรงข้ามอยู่แล้ว ปกติก็ดีแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องใส่กุนซูกับลูนันตลอดก็เก่งแล้วครับ การเลยนะครับหลังจากที่โดน nerf มาเยอะมากก็ถึงเวลาได้ buff แล้วนะครับมีการเพิ่มจำนวนการโจมตีนะครับจากการหมุน แต่ว่าความโจมตีนะครับจากการหมุนจะน้อยลง แล้วก็ความแรงของการหมุนนะครับก็จะแรงมากขึ้นกึ่งๆเหมือนการเล่นนะครับแบบการเล่นลูกข่างอาจจะกลับมาเล่นได้ แต่ว่าเหมือนกับมีการ nerf ความโจมตีนะครับอาจจะทำให้ไม่ได้แบบปั่นนานขึ้นอย่างที่ควรก็เป็นได้ คาม่านะครับ Invoker ตัวที่ สี่ ที่ได้รับ buff มานะครับ Invoker ได้รับ buff เกือบทั้งเซตนะครับมีการเพิ่ม damage ของคาม่านะครับไปเลย แต่ว่ามีการ nerf นะครับโบนัสพลังเวทตอนติดเอลเนียซึ่งเวลาเราเล่น Invoker หกนะครับบางครั้งคาม่าอาจจะไม่ต้องติดเอลเนียอยู่แล้วด้วยทำให้นะครับคาม่าค่อนข้างเก่งพอสมควรก็ได้ช่วงท้ายเกม ถ้าเป็น Invoker หก buff สี่ตัวแบบนี้นะครับและ buff เยอะด้วยสำหรับบางตัวผมว่า Invoker นะครับน่าจะมาแน่นอนใน patch นี้ เพราะว่าคาม่านะครับ Invoker หกค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเหมือนจะเก่งอ่ะแต่ไม่เก่งแบบขาดอีกนิดเดียว ซึ่งอันนี้นะครับใน patch นี้มันให้ไออีกนิดเดียวมาเยอะมากๆเลยคาตาลิน่าครับโดน nerf พลัง skill ไปหลังจากที่โลกนะครับได้ buff มาคาตาก็โดน nerf ไปด้วยเลซันนะครับจะทำการการเป็น true damage นะครับที่เลือด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าฝั่งตรงข้ามเลือด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จะทำการกัดแรงขึ้นไปเลย แต่ว่านะครับจะทำการ heal นะครับน้อยลงถ้าหากสามารถสังหารได้ และประเด็นหลักนะครับก็คือทาริกครับมีการลด mana สุดๆเยอะมากๆลด mana สุดๆนะครับมา สามสิบห้า ใช้ skill ได้เร็วขึ้นมากๆเลย แล้วก็มีการเพิ่มโล่นะครับที่ได้มาด้วย เมื่อทาริกนะครับใช้โล่ปั๊บมันจะดูดซับ damage นะครับจากเพื่อนร่วมทีม ซึ่งมันจะดีตัวแบบเป็นทากอนสองทากอนสามนะครับทำให้เป็นตัวละครทากอนตัวที่ สอง แล้วที่ได้ buff มานะครับอาจจะเป็นการคืนชีพคอมอเฟลิออสก็เป็นได้ ทาริกครับน่าจะโคตรเก่งมากๆในปัจจุบันแล้วเพราะว่า skill นะครับน่าใช้ได้บ่อยขึ้นอัฟเฟลิออสครับทากอนตัวที่สามคอมอัฟเฟลิออสนะครับอาจจะเป็นการคืนชีพแล้วแหละ มีการเพิ่มพลังโจมตีนะครับพื้นฐานเล็กน้อยนะครับแต่ก็มันก็จะ scale กับไอเทม scale กับเลเวลต่อไปด้วย ซึ่งก็ไม่เร็วเหมือนกันอาฟเฟลิออสนะครับค่อนข้างเกือบจะเล่นได้ดี แต่ว่าแพ้ meta พวกไคซาพวกอกเยอะเกินไป การที่ทากอนได้รับ buff มาตลอด การที่ทารินะครับได้รับ buff โซลกาได้ buff มาแอดได้ buff ผมว่าผมได้เวลากดอาฟเฟลิออสอีกรอบว่ะน่าน่าจะหนุกขึ้นนะครับน่าจะหนุกขึ้น เหมือนกับลักที่ได้ ลักนะครับได้รับ buff มาที่ลักหนึ่งดาวกับ สอง ดาวจะทำการจีได้แรงขึ้น และเหมือนกับอาร์คชานะครับจะไม่สามารถโดนขัดตอนใช้ skill ได้อีกแล้ว ส่วนมากจะเป็นจาวันเพราะว่าจาวันมันจะเล็งกลุ่มที่แบบเป็นตัวละครเกาะกลุ่มกันซึ่งบางครั้งจะเป็นตัวละคร carry ถ้าจาวันโดดมานะครับแล้วใช้ skill อยู่จะไม่สามารถถูกขัดได้แล้วครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆ มีเกวนนะครับได้รับ buff มาในเวลานะครับของเกาะและการเวทที่ได้มา ตอนที่แบบเป็นปูตะข่ายครับของน้องเกวนพอใช้ skill สามรอบ จะนานขึ้นเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะมีการปรับ เอ ไอ ในการพุ่งเกวนจะฉลาดขึ้นใน patch นี้นะครับแล้วก็เกวนนะครับจะทำการตีเป้าหมายเดิม หลังจากการพุ่งแล้วนะครับเพราะมันน่ารำคาญมากเวลาเกวนแบบเป้าหมายจะตายแล้วโดนแค่ไกลๆข่วนนิดเดียวก็ตายแล้ว แต่ว่านานนะครับไปเล็งตัวละครอื่นหลังจากการพุ่งเพราะว่าเหมือนกับพุ่งแล้วไปใกล้ตัวละครตัวนั้นแทน ก็เลยมีการปรับนะครับเกวนนะครับถ้าจะตีถึงอยู่จะทำการตีตัวละครตัวเดิมจนกว่าจะตายไปเลยค่อยเปลี่ยนเป้าหมายนะครับต้องมาดูว่าไอ้ ปรับความฉลาดในการพุ่งเนี่ยจะเป็นไงนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับเกวนมันเก่ง แต่ว่าถ้าเกวนไม่ได้ถึกพออะไรอย่างนี้ Shadow Eye ไม่เยอะน้องนะครับจะตายเร็วมากๆ เซจูนี่ได้รับ buff ที่ดีมากครับ ก็คือจะได้รับโล่ทันทีหลังจากใช้ skill แล้ว ถ้าใครสังเกตนะครับเซจูนี่จะให้โล่ตัวเองสักพักหลังจากใช้ skill ไปเหมือนกับมันจะทำการ cast แล้วก็รอแบบประมาณวิสองวิโล่ค่อยขึ้น มันตายตอนระหว่างรอหลายครั้งมากครับนะครับ การที่ใช้ skill ปั๊บได้โล่ปุ๊บโคตรดี เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งใน comp อัฟเฟลิออสนะครับที่ได้รับ buff มาอัฟเฟลิออสผมว่าคืนชีพแน่นอน ตัวละครต้นเกม ตัวละครท้ายเกมได้รับ buff หมดเลยแท้งหลักอัฟเฟลิออสได้รับ buff มา อาเฟลิออสนะครับน่าจะกลับสู่ S tier อีกครั้งหนึ่งแล้วแหละต้องมาดูกันนะ เออร์กอดนะครับก็ได้รับ buff มาเป็นการเพิ่ม mana เริ่มต้นนะครับแล้วก็ลด mana สูงสุดเหลือแค่ เก้าสิบ เหมือนกับทำให้เออร์กอดนะครับเริ่มเกมมาใช้ skill ไปพุ่งไปหาช่วงกลุ่มฝั่งตรงข้ามนะครับได้เร็วขึ้น จะได้พอกนะครับก้ามปูที่เป็น passive ด้วย ต่อมานะครับเซริมีการเพิ่มพลังโจมตีพื้นฐาน แล้วก็ skill overcharge นะครับจะนานขึ้นและสเกลเป็น หนึ่ง ดาว สอง ดาวนะครับจะเป็น เก้า วิ และ สาม ดาวนะครับจะเป็น สิบห้า วิ แต่ สิบห้า วิก็น่าจะไม่พอสำหรับช่วงท้ายเกมอยู่ดี แต่ว่าถือว่าดีขึ้นครับเซริหนึ่งดาวทำการใช้ skill นะครับ overcharge หรือว่าตีชิ่ง เก้า วิถือว่าคุ้มมากๆ แล้วก็นี่ครับมีการแก้ bug ที่ว่าเซรีนะครับจะใช้คู่กับ Robotic Arm ที่เป็น mod ของซอนได้ดีขึ้นแล้ว ไม่ใช่แบบบางครั้งมัน proc แต่ก็ยิงครั้งเดียวอะไรอย่างนี้นะครับก็คือก็จะดีขึ้นครับเซรีคืนชีพไหมต้องมาดูกันแต่ว่า เก้า วิก็ค่อนข้างนานนะครับยาโอครับถึงเวลาโดน nerf ได้แล้วหลังจากที่โกงเวอร์มานานมากๆใส่ Rapid Fire ถึงกองหลังได้เลย โกงเกิน มีการโดน nerf นะครับความแรงของ skill ไปเลย ตัวละครห้าบาทนะครับมีการปรับเปลี่ยนเยอะมากๆเอท็อกมีการเพิ่มเกราะและกันเวทนะครับมาถึง สิบ มีการลด mana สูงสุดนะครับถึง สิบ แล้วก็มีการเพิ่มนะครับความแรงของ skill ไปด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับดาคินมีการลดเวลาเกิดจาก ห้าเหลือแค่ สี่ วิเท่านั้นด้วยเอทอนะครับมีการลดแอนิเมชันนะครับในการเกิดใหม่ก็คือเกิดเร็วมากๆครับเขาบอกว่ามีการเพิ่มความเร็วของแอนิเมชันนะครับตอนฟื้นคืนชีพก็คือจะกลับมา fight ได้เร็วขึ้น ตอนใช้ skill ตอนแปลงร่างนะครับกางปีกกางแขนกางขาก็จะใช้ skill ได้เร็วขึ้นไปด้วยทำให้ไม่ต้องเสียเวลานะครับตอนใช้แอนิเมชันเอทอกผมว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งเสมอเลย แต่ว่าอาจจะติดนิดนึงที่แบบตัวละครมันนะครับค่อนข้างที่จะเสียเวลากับตอนเกิดใหม่ เสียเวลาตอนกางปีกนะครับนานไปนิดนึงและเกมนี้นะครับค่อนข้างเร็วด้วยเอทอนะครับเก่งมาตลอดแต่ว่าเหมือนกับไอ้ตรงนี้แหละครับจะทำให้เก่งขึ้นเข้าไปอีก อารินนะครับมีการเหมือนกันมีการลดแอนิเมชันนะครับที่ทำการใช้ skill ทำให้อารินนะครับใช้ skill ได้เร็วขึ้นทำการดูดเร็วขึ้นทำการตีต่อได้เร็วขึ้นนี่ครับมีการบอกด้วยว่าหลังจากใช้ skill เสร็จปุ๊บอารินนะครับจะทำการโจมตี auto ปกติได้เร็วขึ้นด้วย เราไม่ค่อยรู้เลยว่าอาริมันทำอะไรบ้างเพราะบางครั้งมันนานมากแล้วอาริ skill กว่าจะออกทีคือแบบต้องรอตอนที่มันใช้ skill แบบตุ้มกว้างๆซึ่งบางครั้งศัตรูมันก็ไม่ได้ตายด้วยอารินนะครับถ้ามาตีปกติอาจจะรีบชนะได้นิดนึงก็เป็นได้ ไม่เว้นนะครับมีการลดเปอร์เซ็นต์ damage นะครับของ skill ไปนิดนึงแต่ว่าจะทำการเคลื่อนที่เร็วขึ้น มีแต่การแก้พวกแอนิเมชันเว้ย patch นี้ ก็คือจะทำการเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับตอนที่เป็นอยู่ในร่าง Empress หรือคือร่างที่แบบทำการดูดศัตรูไปแล้วรอบนึง แล้วก็เบเวตนะครับจะหยุดใช้ skill ถ้าเป้าหมายนะครับทำการตายไปแล้วนางจะไม่ skill ใส่ roam อีกต่อไปบางครั้งนะครับเป้าหมายตายเบเวตก็ยังทำการ cast skill ต่อมันเสียเวลามากๆ ถ้าเป้าหมายตายปั๊บนะครับเบเวตจะไปทำการหาตัวละครใหม่แทนทำให้ ดี พี เอส นะครับดีขึ้นขึ้นมานิดนึง และตัวละครห้าบาทตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Rise ในเผ่าของ Shadow Eye นะครับในประเทศของ Shadow Eye มีการลด mana นะครับของ Rise มาด้วยก็คือ ตอนที่ Rise อยู่ใน Shadow Eye ครับ skill มันจะใช้เหมือนกับชูชีวิตเพื่อนร่วมทีมที่ตายออกมา ซึ่งมันจะคุ้มจริงๆอ่ะถ้า mana Rise ครับมันไม่เยอะก็เลยมีการ buff นะครับให้ mana ไม่ค่อยเยอะเท่าที่ควรเหมือนแต่ก่อน เรามาดูที่ไอเทมกันนะครับ มี Dragon Claw ในการได้ buff นะครับ ปัจจุบัน Dragon Claw จริงแอบดี แต่ว่าพวกกายภาพอย่างโอ อย่างอัฟเฟลิออสหรือว่าอย่างพวกอาชาอะไรเนี่ย Dragon Claw นะครับจะค่อนข้างไม่ดี แล้วจริง Dragon Claw นะครับก็กันลักไม่ค่อยได้ด้วย เพราะว่าลักนะครับมีทำการเจาะเวทรัวๆยิ่ง skill นานเท่าไหร่ก็ทำการเจาะเวทเข้าไปนะครับทำให้ Dragon Claw นะครับสู้ลักไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำการเวทก็ไม่ค่อยได้ ถ้าเป็น meta กายภาพก็ไม่ค่อยดี ก็เลยมีการ buff เข้ามานะครับ มีการ buff การเวทเพิ่มขึ้น แล้วก็มีการ buff นะครับ regen เลือดเพิ่มขึ้นเข้าไปอีก เหมือนกับแบบแสงด้วยนะครับ Dragon Claw แบบแสงก็จะมีการเพิ่มการเวท แล้วก็ทำการเลือดนะครับมากขึ้นเข้าไปอีกด้วยล็อกเก็ตโซลินนะครับหลังจากที่มีการโดน nerf แบบเผาๆไปเลย รีบแก้ก่อนที่จะปล่อย patch ใหม่นะครับ ก็มีการ buff คืนมานิดนึง มีการนะครับเพิ่มโล่ที่ได้ ค่อนข้างในปริมาณที่โอเคอยู่นะครับหนึ่งดาวได้ สองร้อยห้าสิบ สอง ดาวได้ สามร้อย สาม ดาวนะครับได้ สามร้อยห้าสิบ ถือว่าใช้ได้ แต่ว่ามีการปรับนะครับก็คือตัวละครที่จะได้ buff นะครับจะเหลือแค่ตัวละครซ้ายขวาแล้วเท่านั้น ก็คือจะไม่ได้แบบ buff ห้า ตัวอีกต่อไปแล้วนะครับ Ally Shield on each side เอาจริงหนักอยู่นะครับเนี่ยเพราะว่าเผ่าที่แบบจะต้องใช้พวก rocket เนี่ยส่วนมากมันจะวางเรียงกันแบบห้า ห้า หก ตัวแบบหน้ากระดาน แล้วเวลาใส่ rocket มันจะคุ้ม แต่ว่าอันนี้นะครับถ้า buff ซ้ายขวาเหมือนกับพวกซีกหรือว่าพวกถ้วยแล้วเนี่ยแอบแอบไม่คุ้มขนาดนั้นหรือเปล่า เพราะมันต้องได้โล่เยอะกว่านี้อาจจะต้องได้โล่เยอะกว่านี้ แต่ต้องดูกันนะครับว่าหลังจากที่โซลีนะครับ buff ห้าหรือแค่ buff สามนะครับอันไหนจะดีกว่า มีการ nerf แล้วก็ buff ไอเทม Sniper Focus นะครับของออนระยะตีนะครับต่อช่องจะน้อยลง damage จะน้อยลง แต่ว่าตัวละครที่ถือนะครับจะตีได้ไกลมากขึ้น มีการแก้ tooltip นะครับหรือว่าแก้ text ของโมเรโลซันไฟแล้วก็พวกแห่งแสงของมันนะครับให้เข้าใจมากขึ้นว่าจะทำการเผานะครับจำนวนเท่าไหร่ ต่อมาเป็นพวก Augment นะครับผมจะไม่พูดหมดนะครับจะพูดแต่ที่สนใจเหมือนเดิมถ้าใครชอบอันไหนนะครับหรือว่าแชร์ไหนบ่อยก็ดูได้ครับ มาดูอันแรกนะครับ Spoils of War ของดาเวนก็คือฆ่าแล้วมีโอกาสได้ตังค์หลังจากผ่าน step สามเข้าไปนะครับสามที่หนึ่งเป็นต้นไปจะมีโอกาสนะครับ drop ตังค์มากขึ้นต่อมามีการ rework นะครับ Augment ของ Bard Legend Bard Caretaker Ally มีการ rework ที่ว่าทุกครั้งที่คุณทำการ level up จะได้ตัวละครสาม Bard แบบสุ่ม ที่เป็นตัวละครตัวเดียวกัน นั่นหมายความว่านะครับถ้าคุณหยิบมาปุ๊บแล้วคุณ level up ไป level สี่ level ห้าคุณได้ Echo มา หลังจากนี้ทั้งเกมเวลาคุณ level up ไป หก ไป เจ็ด ไป แปด ไป เก้า คุณก็จะแต่ Echo นะครับนั่นหมายความว่าคุณจะได้ตัวละคร สาม บาทตัวนั้นตัวเดิม อาจจะเป็นการบังคับให้คุณเล่นตัวละคร reroll สาม บาทก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าการใช้ได้ตัวเดิมเรื่อยๆเนี่ยก็ดีเข้าไปใหญ่เลย อาจจะเป็นเหมาะกับน็อกซัสดาเลียคาตาลิน่าหรือว่าคาม่าก็เป็นได้ครับ มี Medium End Shopping ครับ เปลี่ยนจากเป็น Augment สีทองกลายเป็นสีเงินแทนนะครับ แล้วก็ตังค์ที่ได้ก็น้อยลง อาจจะได้ใช้กันบ่อยมากขึ้นนะครับอาจจะที่แบบหลายครั้งนะครับ Augment สีทองมีอย่างอื่นนะครับอาจจะดีกว่า Medium End Shopping ก็เป็นได้ มี Young and Wild and Free ครับ augment ที่สามารถทำให้คุณเริ่มก้าวดนตรีมาปุ๊บสามารถเดินได้เลย มันจะคุ้มเวลาคุณแบบติด streak แล้วแบบเลือดได้เยอะครับ ถ้าแบบคุณเลือกคนที่ สาม คนที่สี่เนี่ยแล้วคุณเริ่มมาเริ่มก่อนเนี่ยเริ่มหยิบก่อนอันนี้คุ้มคุณไม่ต้องรอต่อคิว แต่บางครั้งนะครับคุณอาจจะไม่คุ้มถ้าแบบคุณแบบกำลังแพ้อยู่อะไรเงี้ยครับจะเป็น augment ตายไปเลยอันนึง ก็เลยมีการ buff นะครับก็คือพอหยิบปั๊บเนี่ยนอกจากว่าจะไม่ต้องต่อคิวในเก้าอี้ดนตรีแล้ว คุณยังได้ชิ้นส่วนไอเทมนะครับแบบสุ่มไปด้วยชิ้นหนึ่งแล้วก็นะครับมีการ buff Build Difference สอง หลังจากที่ Build Difference นะครับหายไปพอสมควร หลังจากที่มีการ nerf มาช่วงหนึ่ง ต่อมา Augment Rework นะครับ Know Your Enemy ก็คือตอนแรก Know Your Enemy นะครับมันจะเป็นถ้าเราสามารถสังหารศัตรูตัวแรกได้ใน fight หลังจากนี้นะครับจนกว่าจะจบ fight ทีมของเรานะครับจะสร้างความเสียหายได้มากขึ้น ตอนนี้นะครับเปลี่ยนเป็นตัวละครเรานะครับจะสร้างความเสียหายได้มากขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์และถ้าเราศัตรูนะครับมีเผ่าเดียวกันใช้งานอยู่เป็นน็อกซัสเหมือนกันเป็นเดมาเซียอย่างน้อยแค่สามอะไรอย่างนี้ทีมของเรานะครับจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แทนก็ เอาจริงอาจจะดีเวลาคนเล่น comp ซ้ำกัน เราก็จะแบบเก่งกว่า แต่ว่าส่วนมากนะครับอาจจะต้องเอาเผ่าที่แบบเล็กๆ อาจจะแบบเป็นเผ่าอย่างถึกทนหรือว่า Bruiser อะไรอย่างนี้ อาจจะเป็น Challenger สองอะไรอย่างนี้ ที่แบบมันติดง่ายๆอ่ะเราน่าจะคุ้มนะครับ เพราะว่าแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าดีอยู่เหมือนกัน ผมชอบแบบเก่ามากกว่า แต่ว่าเขาน่าจะทำการ nerf มานะครับ เพราะว่าการที่แบบฆ่าศัตรูตัวแรกได้แล้วแบบทั้งเกมเนี่ยเราทำ damage ได้มากขึ้นทั้งทีมแม่งโคตรโกงเลยทีเดียวครับผม แล้วก็ล่าสุดนะครับนี่ครับมี Ravenous Hunter Hero Augment นะครับของ Warwick ก็มีการโดน nerf ไปด้วย ต่อมานะครับก็ต่างๆนานามากมายนะครับหลักๆก็จะมีด้วยนะครับ Build Difference สาม ก็ได้ระ buff มานะครับ มีอันล่าสุด Endless Horde นะครับ augment ใหม่ที่เรานะครับจะมีตัวละครใส่ได้มากขึ้น สาม ตัวใส่ได้เลย แต่ว่าตัวละครแต่ละตัวนะครับจะมีไอเทมแค่ชิ้นเดียวได้เท่านั้น แล้วก็จะโดนลดเลือดไปด้วย ผมไม่เคยเห็นเลย ผมไม่หยิบ ผมไม่คิดจะหยิบ แล้วก็ไม่เคยเห็นคนหยิบด้วย ที่มันเพิ่มตัวละคร สาม ช่องนะครับ แต่ว่าตอนแรกนะครับเลือดลดไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเท่านั้นนะครับ แล้วก็ให้ตังค์มากขึ้นไปด้วยถึง แปด ไม่รู้จะเอาไปเล่นยังไง TFT มันต้องใส่ไอเทมหลายชิ้นเนี่ยมันจะเหมาะกับตัวอะไร เพราะมันหมายความว่า carry อ่ะจะใช้ไอเทมได้แค่ชิ้นเดียวครับ ซึ่งมันจะไม่คุ้มในหลายกรณี ต่อมานะครับมี Level Up ทำการโดน nerf จำนวนเปอร์เซ็นต์เวลที่ได้นะครับต่อการกดไปด้วย มี Starter Kit ของเคสลินครับน่าจะได้ตัวละคร สี่ บาทเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่งเป็นนะครับคุณจะได้ตัวละคร สี่ บาท เป็น สอง ดาวการันตีที่สี่ขีดหนึ่งเลยหรือเปล่าแบบเดิม อันนี้ต้องมารอดูกันนะครับไม่รู้ว่าให้เป็นตัวละคร ไม่รู้ว่าให้เป็นตัวละครเพิ่มขึ้นเนี่ยหนึ่งที่เป็น หนึ่ง บาท หรือว่าเป็นตัวละคร สี่ บาทเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าเป็นจริงนั่นหมายความว่าถ้าคุณหยิบเคสลินมาได้อเมนลุงอันแรกคุณก็จะได้ตัวละคร สี่ บาท สอง ดาว ที่รอบสี่ขีดหนึ่งไปเลยนะครับ ทั้งหมดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เป็น patch ที่ค่อนข้างใหญ่เลยยาวมากๆนะครับ ทั้งระบบเกม ทั้งเผ่าและคลาสทั้งแชมเปี้ยน รวมถึงไอเทมแล้วก็ augment ด้วยนะครับ มีการเปลี่ยนเยอะมากๆ หลักๆที่น่าสนใจนะครับ จะเป็นพวกอัฟเฟริออนนะครับ comp เก่าคืนชีพ ตัวละครสี่บาทนะครับ มากมายเซรีลักก็น่าจะคืนชีพ ลักมันคืนชีพอยู่แล้ว แค่น่าจะคืนชีพมากกว่าเดิม ใน comp อาเซียต่างๆนะครับ แต่ว่าอาเซียก็มีการโดน nerf Strategist ไปด้วย แต่ว่าตัวอาเซียไม่ได้โดนเอง แล้วก็มี Invoker นะครับ น่าจะเป็น patch ที่เอาไว้ชง Invoker ด้วย Invoker ได้ buff ค่อนข้างเยอะหลายตัวและได้ buff เยอะมากๆด้วย ตัวละคร carry หลักนะครับ อย่างคามาก็ได้รับ buff เหมือนกัน แม้กระทั่งตัวละครถือของอย่างคาซิโอเปียก็ได้ buff ต้องมาดูกันนะครับว่า Invoker จะเก่งอย่างที่คิดว่าเป็นหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นตัวละคร meta สี่บาท ห้า บาทเหมือนเดิม หรือว่าจะเป็นตัวละคร หนึ่ง บาท สอง บาทโลอะไรต้องมารอดูกันได้นะครับแล้วนะครับใน patch นี้เดี๋ยวผมต้องไปทำการบ้านไปเล่นมาก่อน ถ้าใครต้องการดู comp ล่อนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ไปด้วยนะครับแล้วจะได้มาดูกันว่ามี comp อะไรนะครับเล่นได้บ้าง สวัสดีครับ zalvo ลาไปก่อนบ๊ายบาย